กราบนิมนต์ท่านพระครูสุวิมลธรรมานุศาสตร์เจ้าคณะตำบลแม่ลายเจ้าคณะตำบลแม่คำมีเจ้าวัดวัดศรีภูมิเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้าย ขอกราบนิมนต์ครับ เพื่อเป็นมหากุศลเรียนเชิญท่านผู้เกียรติร่วมพิจารณาและอนุโมทนาพร้อมกับท่านพระครูอีกครั้งหนึ่งครับ
อิมังปังสุกุละจีวลัง อัสสามิกังไมหังปาปุณติอนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข สัพพิติโยวิวัชชันตุพะโลโกวิสตุมาเตภวัตวันตรโยขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมานุติอายุวโนสุขังภะลัง สุติสุตังมหังสุติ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 โน
ในนามตัวแทนเจ้าภาพครอบครัวของคุณพ่อสมฤทธิ์ศรีจันดีผู้วายชน